สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆกท่านนะคะเนาะ เมื่อนี้ก็มาพบกับนครทางโค้ง Channel อีก เช่นเคยนะคะเนาะ วันนี้ก็พาพี่พน้องนะคะเนาะมามาลีลูกแก้วเหมือนเดิมนะคะเนาะ มาเบิ่งนะคะเนาะ อันนี้ก็คือหลุมนะคะเนาะหลุมที่เขายิงนะคะ ก็ไปหลุมนี้นะคะเนี่ยนี่นี่ พี่น้องเห็นอยู่เนาะนี่นะครับผม อันนั้นทาลูกน้อยๆนะคะเนาะก็คือแก้วนะคะเนาะ โอเค ครับผมนะครับ โอเคครับผม อันนี้ก็รอบที่สองนะคะเนาะเพราะว่าเมื่อกี้นะคะเนาะเขาก็เล่นไปนะคะ เบิ่งครับ เต็มขวดเลยพี่น้องเลยเบิ่งเบิ่ง สองคนเขาเล่นพี่น้องเขาก็ เป็นกำลังให้นะคะผมเป็นกำลังใจเนาะเป็นกำลังใจให้นครทางโค้ง Channel ด้วยเนาะค่ะเนาะ
มาเล่นไหมเล่นไหมพี่คูณสิบ
วันนี้นครทางโค้ง Channel ก็ ต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะผม นครทางโค้ง นครทางโค้งขอลาตัว ไปก่อนนะคะผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ